ยื้อก็เหมือนเราจะยิ่ง รักไม่ช่วยอะไรเลย ฉันไม่ยอมเปลี่ยน เธอไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงทำตัวเหมือนเคยเคยปรับความเข้าใจกันไปมันก็ซ้ำเก่า ทั้งทั้งที่รักกันแต่เราเข้ากันไม่ได้เลย เมื่อเราต่างไม่เคยจะยอมลดก็ควรจะลา ชีวิตเราเราคืนให้กัน วันที่แสนสุข วันที่แสนเศร้า กับเรามันคงเป็นแค่วันวาน อะไรที่แล้วมา ขอให้ผ่านไปไม่ติดค้างกัน นับตั้งแต่นี้เราเป็นแค่เส้นขนานที่คงไม่มีวันกลับมาเจอ ยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อย ไม่ช่วยอะไรเลย ฉันไม่ยอมเปลี่ยน เธอไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงทำตัวมันแค่เคยปรับความเข้าใจกันไปมันก็ซ้ำเก่า ทั้งทั้งที่รักกันแต่เราเข้ากันไม่ได้เลย เมื่อเราต่างไม่เคยจะยอมลดก็ควรจะลา
วู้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 ครับ
นัทแนะนำนะคะ มันมี
เราตกลงกันแล้วนะครับ มีอะไรก็ไม่เป็นไร เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นอะไรนะครับ
เดี๋ยวโอ้มีคนแนะนำว่าถ้ารักไม่ช่วยอะไรอ่ะเขาบอก
รักไม่ช่วยอะไร
เราต้องทำไงคะพี่ เราต้องช่วยตัวเอง
เราก็ต้อง เราต้องเออ
เราต้องช่วยเหลือตัวเอง
เราต้องช่วยตัวเอง
หมายความว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเราเองนะคะ
ใช่